ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป.6 โรงเรียนอนุบาลวงศ์สวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศ์สวัสดิ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.6 ทุกคน ครูอิ๋วเองค่ะ มาพบครูอิ๋วกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงเช้าของวันอังคารที่ 14 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 ค่ะ ในเช้านี้คุณครูจะสอน grammar ไวยากรณ์ค่ะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า 111 ค่ะ เปิดกันหรือยังคะ ถ้าเปิดแล้วเราไปเรียนกันเลย มาดูหน้า 111 ค่ะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ รูปประโยคที่ใช้บอกว่าภาชนะหรือสิ่งที่ใช้ใส่ของ มีอะไรบรรจุอยู่เต็มนะคะ มีอะไรบรรจุอยู่เต็ม มาดูรูปประโยคค่ะ ภาชนะบวกกับ verb to be บวกกับ full of บวกสิ่งของนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ The box is full of eggs. The box is full of eggs. The box is full of eggs. กล่องเต็มไปด้วยไข่นะคะ กล่องเต็มไปด้วยไข่ Full of แปลว่าเต็มไปด้วยนะคะ The box is full of eggs. กล่องเต็มไปด้วยไข่นะคะ The bookshelf ชั้นวางหนังสือ is full of books. เต็มไปด้วยหนังสือนะคะ ชั้นวางหนังสือเต็มไปด้วยหนังสือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนเปิดหน้า 112 ค่ะ มาดูรูปประโยคคำถามคำตอบ ว่าสะสมสิ่งของมานานเท่าไรนะคะ ว่าสะสมสิ่งของมานานเท่าไร หรือตั้งแต่เมื่อใด ตั้งแต่เมื่อใดโดยใช้คำว่า since หรือ for นะคะ since หรือ for มาดูข้อ 1 กันค่ะ รูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น you they we นะคะ ประธานเป็น you they we รูปประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วย how long have ค่ะ How long have, how long have ตามด้วย you หรือ they หรือ we นะคะ ตามด้วย collected, collected, collected บวกด้วยสิ่งของนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ How long have you collected books? How long have you collected book?
คุณสะสมหนังสือมานานเท่าไหร่นะคะ You คือคุณ collected แปลว่าสะสมนะคะ book หนังสือ how long แปลว่านานเท่าไหร่นะคะ How long have you collected book? คุณสะสมหนังสือมานานเท่าไหร่ มาดูรูปประโยคคำตอบค่ะ ถ้าถาม you ก็ต้องตอบ I ค่ะ หรือถาม they ก็ต้องตอบ they ถาม we ก็ต้องตอบ we นะคะ ตามด้วย have ตามด้วย collected them collected them นะคะ for เป็นระยะเวลานะคะ บวกด้วยระยะเวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ I had collected them for 2 years. I have collected them for 2 years. ฉันสะสมมาเป็นเวลา2 ปี For จะเป็นระยะเวลานะคะ ว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีนะคะ มาดูข้อ 2 กันค่ะ รูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น he หรือ she ค่ะ he หรือ she นะคะ เป็นผู้ชายคนเดียวหรือผู้หญิงคนเดียวนะคะ รูปประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วย how long has how long has นะคะ ไม่ใช่ how long have นะคะ แตกต่างกันนะ how long has ตามด้วย he หรือว่าตามด้วย she นะคะ ตามด้วย collected นะคะ ตามด้วยสิ่งของ มาดูตัวอย่างกันค่ะ How long has he collected toys? How long has he collected toys? เขาสะสมของเล่นมานานเท่าไหร่นะคะ He คือเขานะคะ collected สะสม toy ของเล่น how long นานเท่าไหร่นะคะ เขาสะสมของเล่นมานานเท่าไหร่ มาดูรูปประโยคคำตอบค่ะ ถาม he ก็ต้องตอบ he ถ้าถาม she เราก็ต้องตอบ she นะคะ ตามด้วย has ตามด้วย collected them นะคะ collected them since since นะคะ จะตามด้วยจุดเริ่มต้นของเวลานะคะ since หลัง since จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ไม่ใช่เป็นระยะเวลานะคะ จุดเริ่มต้นของการกระทำสิ่งนั้นนะคะ ตัวอย่าง He has collected them since Sunday. He has collected them since Sunday. เขาสะสมมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ Sunday วันอาทิตย์ Since นี่ก็คือตั้งแต่นะคะลูก since ตั้งแต่ He เขา collected คือสะสม เขาสะสมมาตั้งแต่วันอาทิตย์ หรือเขาสะสมมาตั้งแต่ เดือน มกราก็คือ January ก็ได้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของเวลานะคะ for เป็นระยะเวลานะคะ กี่วันกี่เดือนกี่ปี since จะเป็นจุดเริ่มต้นของเวลา โอเคนะคะ มาดูตารางข้างล่างกันค่ะ since นะคะ ใช้เพื่อระบุจุดเริ่มต้นของเวลา ในอดีตที่เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น และเกิดต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน นะคะ since ใช้ระบุจุดเริ่มต้นนะคะ แปลว่าตั้งแต่นะคะ for ใช้ระบุความยาวนานของเวลา ที่เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในอดีต ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เช่น กี่ชั่วโมง กี่วัน กี่เดือน กี่ปี นะคะ for แปลว่า เป็นเวลานะคะ ระบุความยาวนะคะ since แปลว่าตั้งแต่ มาฝึกอ่านประโยคข้างล่างกันค่ะ How long have นะคะ how long have กับ how long has นะคะ have จะใช้กับ you they we นะคะ have จะใช้กับ you they we ส่วน has จะใช้กับ he กับ she นะคะ has ใช้กับ he she นะคะ ให้นักเรียนจำด้วยนะ ตามด้วย collected นะคะ collected ตามด้วย books toys หรือ dolls นะคะ <coughs> ถ้า ถามด้วย you how long have you เราก็ตอบ I นะคะ ถาม they ตอบ they ถาม we ตอบ we ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she นะคะ <coughs> ตามด้วย have หรือ has นะคะ ตามด้วย collected collected นะคะ them คำนี้อ่านว่า them นะคะ แปลว่าพวกเขา พวกมันนะคะ them for for เป็นเวลานะคะ for เป็นเวลา 2 ปี 2 years 6 months 6 เดือน 10 days 10 วัน นะคะ เป็นเวลา 2 ปี 6 เดือน 10 วันนะคะ ใช้ for นะคะ ส่วน since since แปลว่าตั้งแต่ since แปลว่าตั้งแต่นะคะ last week Sunday August 1999 นะคะ ตั้งแต่ last week ก็คือสัปดาห์ที่แล้ว ตั้งแต่วันอาทิตย์ Sunday ตั้งแต่ August เดือนสิงหาคม ตั้งแต่ปีคศ 999 นะคะ เป็นจุดเริ่มต้น ส่วน for เป็นกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะคะ ไปฝึกอ่านกันนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนแล้วเข้าใจกันไหมคะ มาดูงานที่นักเรียนจะต้องส่งคุณครูนะคะ งานที่ 1 ให้นักเรียนเขียน grammar ไวยากรณ์ หน้า 111 เฉพาะด้านล่างนะคะ และหน้า 112 นะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ลงวันที่วันนี้ และอย่าลืมเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ งานที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการอ่านหน้า 111 2 ประโยคนะคะ และหน้า 112 4 ประโยคนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างการอ่านค่ะ หน้า 111 นะคะ 2 ประโยค ให้นักเรียนแนะนำตัวเองก่อนที่จะอ่านนะคะ Hello, my name is ภนิดาวงศ์สวัสดิ์ แล้วก็อ่านเลยค่ะ The box is full of eggs. The books shelf is full of books. โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านหน้า 112 4 ประโยคกันต่อเลยค่ะ ตัวอย่างการอ่านหน้า 112 ค่ะ 4 ประโยคนะคะ ก็คือ how long ประโยคที่ 1 ค่ะ How long have me you they we ครูเลือกเป็น you นะคะ How long have you collected books นะคะ ก็คือคุณสะสมหนังสือมานานเท่าไหร่แล้ว ตอบนะคะ ถาม you ตอบ I ประโยคที่ 2 ค่ะ I have collected them for 2 years. I have collected them for 2 years. ฉันสะสมมาเป็นเวลา 2 ปีแล้วนะคะ มาดูประโยคที่ 3 ค่ะ How long has นะคะ How long has he หรือ she ครูเลือกเป็น he ค่ะ How long has he collected toys? เขาผู้ชายสะสมของเล่นมานานเท่าไหร่แล้ว ถาม he ตอบ he ค่ะ He has collected them since August. Since August. เขาสะสมมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะ ประโยคที่ 1 คือ How long has you collected books? ประโยคที่ 2 I have collected them for 2 years. ประโยคที่ 3 How long has he collected toys? ประโยคที่ 4 She has collected them since August. โอเคนะคะ ครบ 4 ประโยคแล้วค่ะ ให้นักเรียนเลือกมานะคะ ให้ครบ 4 ประโยคนะคะ ถาม 2 ประโยค และก็ตอบ 2 ประโยคนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ